เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมนะครับ เลเล่นะ วันนี้ผมจะมาเค cast Elsword นะครับ ก็จะมีที่ผมปั้นใหม่ไว้ เรามาลองดูกัน พอดีวันนี้เพิ่งอัปเดตมีอะไรด้วยในอีเวนต์อะไรสักอย่าง ก็ ตัวผมก็ไม่มีอะไรมาก กากตัวหนึ่งแค่นั้นแหละพี่พี่น้อง ก็จะมีของแขกก็จะมีผมมีเสื้อมีเอ่อแว่นตา ดาบซามูไรอะไรอย่างงี้เฉยๆ ดาบก็บวกห้าบวกหกครับผม ก็ดาบบวกธาตุไฟก็จะมีเออเป็นออร่าแดงๆอย่างนี้นะ ก็เดี๋ยวลองมา ตะลุยด่านกันเลยดีกว่า น้องเออ นี่เป็นคลิปทดลองนะครับ ผมก็จะให้ลองดูด่านแรกก่อนแล้วกัน อ่าไปกันเลย ก็ตัวละครตัวนี้ตามเนื้อเรื่องแล้วจะชื่อว่าเออเลเว่นนะครับผม เป็นนักดาบนะ จะบอกว่าตอนนี้คอมผมแหลกมากเลย นะ ไม่ได้ว่าผมเก่งนะ แต่คือระดับด่านมันอ่อนนะ ตอนแรกผมก็ไม่ค่อยจริงจังเกมนี้เท่าไหร่นะ แต่ก็เล่นๆไปมันก็สนุกดี ก็ใครๆที่ชอบเกมแนวเออ อาร์ พี จี ตะลุย dungeon นี้ก็ลองเล่นได้นะ หรือเออถ้าอยากแบบมาสนุกกับผมก็ได้นะ ผมก็ยินดีปาร์ตี้ทุกคนเนี่ยพาเวลก็ได้นะ เวลก็ไม่ได้เยอะอะไรหรอก เอาแล้วครับผมเรามาเจอเอ่อบอสแล้วนะไอเอ่อเหมือนโซโล่เลยตาเดียวด้วย ขอสักสอง skill แล้วกัน โอ้ skill เดียวเลยคุณเธอ อ่ามันจะมีอีกตัวหนึ่งนะ โอ้โห ไม่ค่อยจะแรงเลยนะ ก็ จบแล้วครับด่านแรกก็มีแค่เนี้ย อ่าก็จะมี act ตอนจบนะครับนิดนึง นะแล้วก็จบไปกับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณที่ดูนะครับ บ๊ายบาย